นะครับ พักผ่อนก่อนพี่น้องครับ นอนบ่ทันเต็มอิ่ม จะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนา รีสอร์ทนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ไป มีแดดพี่น้อง แดดจ้านะครับ แดดจ้า ข้าวก็งามอยู่ แต่ว่าหากล้มพี่น้อง สูงหลายก็ล้ม มาพากันนอนหลับเบิดแล้วบ่นี่ นี่ครับ โอ้ หม่องเอาปลา พี่น้องครับ ตรงคอกไก่คอกงัว โอ้ ข้าวล้มเบิดเลยพี่น้อง สูงหลายกัน อ้าว หลับเบิดแล้วบ่ มีห้องน้ำพร้อมเลยพี่น้อง อ้าว หลับเบิดแล้วบ่ หรือจั่งใดนี่ หลับแล้วบ่ โอ้ย ไวว่าขนาด เอ้า พูดหน่อยพี่น้อง โอ้ย คักขนาด
ได้ 2 ชั่วโมงอยู่เด้
เดี๋ยวเอาจะคลิปกัน เดี๋ยวเขามานอน ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้อง รีสอร์ทน้อยครับ รีสอร์ทกลางนา โอ้ ผมนอนเปลดีกว่า โอ้ นอนเปลบ่ได้ แดด แดดส่องพี่น้อง ย่างข้ามบ่ได้ แดดมันส่อง เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ คือจั่งสิบ่ส่อง บรรยากาศด้านหลังรีสอร์ทจ้า ทุ่งนาเขียวขจี จากมุมนี้ครับ ภูมิใจบ่พี่น้อง ในฐานะเป็น FC เห็นความสำเร็จของเด็กน้อยผู้หนึ่งนะครับ จนมาฮอดซุมื้อนี้ จนมีบ้านหลังใหญ่ล้อมรั้วขอบชิดนะพี่น้อง บ่ธรรมดาครับ บ่ธรรมดา เหลือเชื่อครับ ในเวลาบ่กี่ปี 2-3 ปีนะครับ เฮ็ดได้ปานนี้ ก็ถือว่าเพิ่นเก่งครับ พี่น้อง เก่ง เก่ง คนเฮาคันหาเงินเก่ง คันบ่ฮู้จักเก็บก็บ่ได้เด้ครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ หาเงินเก่ง ใช้เก่ง บ่ฮู้จักเก็บก็บ่ได้เด้ครับ นี่ครับ นอกจากสิหาเงินเก่งแล้ว ก็ต้องฮู้จักเก็บ ฮู้จักสร้างนะครับ ค่อยสิมีแบบนี้ได้ หาเก่งใช้เก่งกะบ่เหลือพี่น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศธรรมชาติครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ทุ่งนานะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ทุ่งนาช่วงบ่ายๆ นี่ครับ วิวสวยๆ วิวร้อยล้านนะครับ เบ้ย มีเปลพร้อม คันค่ำๆจักหน่อยเป็นตานอนอยู่ครับเปล เพราะว่าตอนนี้แดดมันส่องครับ แดดมันส่องฮอดต้นบักม่วงบังบ่มิดครับ ข้างในมีแอร์ นั่งได้ นอนได้ เย็นๆนะครับ แต่ว่าผมออกมาถ่ายคลิปก่อนนะครับ จะคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทุ่งนาสวยๆงามๆ เดี๋ยวผมพาสำรวจนี่ มีแอร์อยู่เครื่องหนึ่งเด้พี่น้องนะครับ พาสำรวจมุมด้านหลัง นี่ครับ กองฟางของตูรู ซุมื้อนี้บ่รู้ว่าตูรูอยู่บ่พี่น้องนะครับ บ่รู้ว่ายังอยู่บ่ ไปทางใด มีชีวิตอยู่บ่ หรือจั่งใดก็บ่รู้คือกันครับ คอกงัวคอกไก่ฝั่งนี้ก็ โอ้ย ข้าวเขียว อ่อนซ้อนพุ้นน่ะ เบิ่งพ่อๆแม่ๆ FC พี่น้อง เพิ่นพากันทยอยกันมาครับ พู้นนะครับ รถมันจอดบ่ได้เด้ครับพี่น้องแถวนี้ จอดบ่ได้เพราะว่าถนนมันแคบครับ คันจอดไปแล้วมันก็เหลือเลนเดียว โอ๊ย ถืกบัง มันเหลือเลนเดียว รถมันสวนกันบ่ได้ มันขับไปมาลำบากนะครับ ผู้ใดมาก็ต้องเอาไปจอดวัดนะครับ อันนี้เพิ่นอาจสิมาแป๊บหนึ่ง แวะมาร่วมกองบุญนะครับ แล้วก็ไปนะครับ แล้วก็กลับมื้อแลง เพิ่นก็สิมาเบิ่งหมอลำนะครับ ยามมื้อเว็นก็มาร่วมกองบุญ ร่วมกองบุญเสร็จก็เมือบ้านไปพักผ่อน ฮอดเวลาก็ค่อยมานะครับ ตอนนี้เวทีก็น่าจะเสร็จเกือบจะ 100% แล้วครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปถ่ายช่วงเช้าๆ 10 โมง 11 โมง ช่วง 10 โมงครับ เพิ่นก็กำลังขึ้นไฟ กำลังขึ้น LED ครับ แต่ว่าโครงเหล็กอิหยังฉากขึ้นเรียบร้อย แต่ว่าเหลือแต่ LED กับไฟครับ ก็เสร็จทันเวลาแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ศิลปินบางคนก็ยังมาไม่ถึงนะครับ หลายคนก็มาถึงแล้วนะครับ หลายคนก็ถึง หลายคนก็บ่ทันได้ถึง บางคนก็น่าจะพักผ่อนอยู่นะครับ ส่วนตอนเย็นจะมีโชว์ใหม่หรือไม่มี อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็บ่ฮู้ สิมีโชว์ใหม่หรือเปล่า ก็ไม่รู้ ต้องรอดูตอนเย็นว่าจะมีซ้อมไหมนะครับ อาจจะบ่ได้มีถ่ายทอดสดให้เบิ่งพี่น้องครับ อาจจะบ่มีไลฟ์สดเนาะนะครับ ตามมาตรการหรือขอความร่วมมือนะครับ แต่กลุ่มปิดมีครับ ไผที่บ่ทันได้เข้ากลุ่มปิด อย่าลืมนะครับเด้อนะครับ จะได้บ่พลาดงานบุญ งานกฐิน ได้ดูโชว์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มเปิดบ่มีเด้อพี่น้องครับ บ่มีกลุ่มเปิด ไม่มีกลุ่มเปิดนะครับ จะไลฟ์กลุ่มปิดอย่างเดียว ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ เพื่อที่จะขอเลขบัญชีนะครับ โอนแล้วก็ส่งสลิปนะครับ เข้ากลุ่ม เข้าไปในกลุ่มก็เข้าไปรอได้เลยครับ เข้าไปรอได้เลย ฮอดเวลาเดี๋ยวเขาไลฟ์สดขึ้นมา เฮาก็เบิ่งในกลุ่มอย่างเดียวนะครับ ภาพวันนี้อาจจะลดโทนสีลง อาจจะเป็นสีไม่ธรรมชาติ บางคนอาจจะเข้าไปแต่ก็บ่รู้ว่า อ้าว มื้อนี้สีมันคือบ่งาม สีมันคือเป็นจืดๆ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาลดโทนสีลงนะครับ ไม่ให้มันเป็นสีฉูดฉาดจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดอยากเห็นสีเต็มๆ แสงสีเสียงเต็มๆ มาครับ มาหน้าฮ้าน มาพ้อกันหน้าฮ้านมื้อแลงครับ มาพ้อกันหน้าฮ้านมื้อแลงนะครับ ตอนนี้กับพ่อๆ แม่ๆ FC ก็ร่วมทำบุญเต็มอยู่ในบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศบ้านอีกรอบหนึ่ง ด้วยความภูมิใจของพ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ ที่ประคบประหงมลูกสาว สนับสนุนลูกสาว ซัพพอร์ตลูกสาวมาจนฮอดซุมื้อนี้นะครับ โอ้ย ตาสะออนนะครับ เพีย จนว่ามีรีสอร์ทกลางนานะครับ ไม่ธรรมดาเด็กคนนี้ พุ้นนะ มาแล้วพุ้นนะ พุ้น สองแม่ พุ้นนะ มาแล้ว มาหยังบุญนั่น มาแล้ว พุ้น โอ้ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ กำลังใจกันได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย